สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจนะครับ จากแหล่งข้อมูลที่เราได้รวบรวมมา วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อ growth mindset หรือกรอบความคิดแบบเติบโต ซึ่งเป็นแนวคิดที่เอ่อกำลังพูดถึงกันเยอะมากทีเดียว เราจะอ้างอิงจากบทสนทนาในทอล์กโชว์หนึ่งนะครับ ที่เขาพาไปดูความต่างระหว่าง growth mindset กับ fixed mindset แล้วก็มีวิธีสร้างด้วย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ต้องบอกว่าแนวคิดนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ในยุคที่แบบอะไรๆ ก็เปลี่ยนเร็วมาก การเข้าใจเรื่องนี้จริง ๆ อาจจะเป็นเหมือนกุญแจเลยค่ะสำหรับการพัฒนาตัวเอง หรือแม้แต่ขับเคลื่อนองค์กรเลยก็ได้ค่ะ
ครับ งั้นเรามาเริ่มตรงเอ่อความแตกต่างสำคัญก่อนเลยดีไหมครับ ระหว่าง growth กับ fixed mindset ถ้าแบบสรุปสั้นๆเลย growth mindset ก็คือ เชื่อว่าความสามารถเราเนี่ยพัฒนาได้ ส่วน fixed mindset จะมองว่าเออมันติดตัวมาแต่เกิด แหล่งข้อมูลเขาบอกว่าเออคนส่วนใหญ่นี่มีผสมผสมกันไปนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ได้มีแบบใดแบบหนึ่งตายตัว
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ growth mindset เนี่ยฝึกกันได้
ใช่ค่ะ ฝึกได้แน่นอน แล้วจุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือ คนที่อาจจะเอนไปทาง fixed mindset นะคะ เขามักจะยึดติดกับผลลัพธ์หรือ output มากเป็นพิเศษ
อ๋อ ผลลัพธ์
ค่ะทำให้กลัวความล้มเหลว ไม่ค่อยกล้าลอง เพราะกังวลว่าเอ่อถ้าทำแล้วมันไม่สำเร็จทันทีจะถูกตัดสินได้ง่าย
อืม ฟังดูเหมือนว่า การที่สังคมเราเน้นแต่ผลลัพธ์นี่เองที่เป็นตัวการสำคัญเลยนะครับ ในการสร้าง Fixed Mindset เพราะมันทำให้เอ่อกระบวนการหรือความพยายามหรือ Input เนี่ย มันดูด้อยค่าไปเลย
เป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ คือสังคมที่หมกมุ่นกับผลลัพธ์สุดท้ายจริงๆ เนี่ย มักจะลงโทษกระบวนการเรียนรู้ไปโดยปริยาย ซึ่งมันก็ขัดขวางการเติบโตนะคะ การเลี้ยงดูในครอบครัวก็มีส่วนมากๆ เลยค่ะ อย่างการชมเฉพาะเมื่อได้เกรดดีๆ
ครับ
หรือการเปรียบเทียบลูกกับคนอื่นที่เก่งกว่า อันเนี้ยก็อาจจะฝัง fixed mindset โดยไม่รู้ตัวเลย
เอ้าเหรอครับ แค่คำชมก็มีผลขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มีผลมากค่ะ หรือแม้แต่การชมว่าเก่งเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาก ๆ แบบเก่งจังเลยลูกเรื่องนี้ ก็อาจจะทำให้เด็กไม่กล้าลองทำอย่างอื่น เพราะกลัวว่าจะไม่เก่งเท่าเดิม กลัวทำให้พ่อแม่ผิดหวัง
โอ้อันนี้น่ากลัวเหมือนกันนะครับ การถูกชมว่าเก่งมากๆ เราไม่กล้าลองอย่างอื่นเนี่ยเหมือนแบบเป็นกับดักเหมือนกันนะ
ถูกต้องค่ะ เป็นกับดักเลย แล้วมันขยายไปถึงระดับสังคมได้ด้วยนะคะ ถ้าสังคมให้ค่าเฉพาะความสำเร็จด้านใดด้านหนึ่งมาก ๆ เช่น ต้องเรียนเก่งวิชาการเท่านั้น คนก็อาจจะไม่กล้าไปสำรวจความสามารถด้านอื่น ๆ ของตัวเองเลย กรอบความคิดมันก็จะถูกจำกัดอยู่แค่นั้นจริง ๆ ค่ะ
ครับ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยดูเหมือนจะวนกลับมาที่เอ่อความกลัวนะครับในแหล่งข้อมูลเขาอธิบายว่าสมองเราเนี่ยถูกตั้งโปรแกรมมาให้กลัวอยู่แล้ว เพื่อเอาตัวรอด เหมือนสมัยก่อนที่ต้องหนีสัตว์ร้าย หนีภัยอันตรายแต่ยุคนี้
ค่ะ
ความกลัวล้มเหลว มันทำงานคล้ายๆกัน คือกลัวไม่เป็นที่ยอมรับ กลัวถูกมองว่าไม่เก่ง กลัวถูกผลักออกจากกลุ่ม อะไรทำนองนั้น
ใช่เลยค่ะ เปรียบเทียบได้เหมือนเอ่อ circuit breaker ในบ้านเรานะคะ
ครับ Circuit Breaker
ค่ะ มันจำเป็นต้องมีนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายไฟช็อต ไฟไหม้ แต่หลายคนอาจจะตั้งค่าไอ้ตัว Circuit Breaker เนี่ยไว้ต่ำไปนิดนึง คือมันไวต่อความกลัวเกินไปหน่อย
อ๋อ คือตัดไฟเร็วไปหน่อย
ใช่ค่ะ การมี growth mindset ก็เหมือนกับการที่เราค่อยๆ ฝึกปรับระดับ Circuit Breaker ตัวเนี้ยให้สูงขึ้น ให้เรากล้าเผชิญความไม่แน่นอน ความท้าทายได้มากขึ้น
โห เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากเลยครับ แต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงครับว่า Circuit Breaker ของเรามันตั้งไว้ต่ำไป มีสัญญาณอะไรบอกไหมครับในชีวิตประจำวัน
อืมคำถามน่าสนใจค่ะ สัญญาณง่ายๆ ก็อาจจะเป็นการที่เราแบบเลี่ยงความท้าทายใหม่ๆ โดยอัตโนมัติเลย หรือพอเจออุปสรรคปุ๊บ รู้สึกท้อแท้เร็วมาก ทั้งๆที่อาจจะยังไม่ได้ลองเต็มที่
ครับ
หรือกลัวคำวิจารณ์มากๆ จนไม่กล้าแสดงความเห็น ไม่กล้าทำอะไรที่แตกต่าง อันนี้ก็อาจจะเป็นตัวบอกได้ว่า เราอาจจะตัดไฟเร็วไปนิดนึงค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ และพอจะเริ่มรู้ตัวแล้วเนี่ย เราจะค่อยๆ ขยับ Circuit Breaker หรือสร้าง Growth Mindset นี้ได้ยังไงบ้างครับ ในแหล่งข้อมูลก็มีวิธีน่าสนใจนะครับ อย่างเช่นเออลองทำอะไรที่ไม่คุ้นเคยรู้สึกอึดอัดเล็ก ๆ เช่นแบบลองอาบน้ำเย็นดู หรือลองกินของที่ไม่ชอบ หรือแม้แต่กล้าลองพูดภาษาที่ไม่คล่องกับเจ้าของภาษา
ใช่ค่ะ
แม้จะรู้ว่าต้องมีผิดแน่
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญคือการหัดล้มเหลวบ่อยๆ แต่แต่แต่สำคัญมากๆ คือต้องทำในพื้นที่ปลอดภัย หรือ psychological safety นะคะ
ๆ พื้นที่ปลอดภัย
ค่ะ คือที่ที่ความผิดพลาดนั้นมันไม่ได้ส่งผลร้ายแรงอะไรตามมามากมายนัก การได้ลองล้มเหลวเล็ก ๆ บ่อยๆ ใน safe zone เนี้ยจะช่วยให้เราคุ้นเคยกับมัน ลดความกลัวลงได้ ปริมาณและความสม่ำเสมอสำคัญมากค่ะ เหมือนที่เขาชอบยกตัวอย่างปิกัสโซสร้างงานตั้ง แปดพัน ชิ้นแน่
โห เยอะมาก
ใช่ค่ะ แต่ที่ดังจริง ๆ มีไม่กี่สิบชิ้นเอง การลงมือทำซ้ำๆนี่แหละค่ะ คือการฝึกฝน คือการเรียนรู้ที่แท้จริง
ครับ พอพูดถึงพื้นที่ปลอดภัยเนี่ย ผมนึกถึงตัวอย่างของ Microsoft เลยครับ ในยุคซัตยานาเดลล่าที่เขาเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรจากเดิมที่อาจจะแบบฉันรู้หมดแล้ว
ค่ะ
มาเป็นฉันพร้อมเรียนรู้ทุกอย่าง การสร้าง psychological safety ให้พนักงานกล้าลองผิดลองถูกนี่เอง ที่แบบพลิกฟื้นบริษัทกลับมาได้เลย
ใช่เลยค่ะ นั่นเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ มันตรงข้ามกับวัฒนธรรมองค์กรแบบอำนาจนิยมเลยนะคะ ที่แบบคนตำแหน่งสูงกว่าไม่รับฟัง หรือเราต้องทำตามคำสั่งอย่างเดียว ห้ามสงสัยห้ามถาม
ครับครับ
แบบนั้นคือการบั่นทอน growth mindset โดยตรงเลยค่ะ เพราะมันไม่มีพื้นที่ปลอดภัยให้ใครกล้าคิดต่าง กล้าลอง หรือกล้าตั้งคำถาม สังคมหรือองค์กรที่เปิดให้ถามได้ แม้คำถามนั้นตอนแรกอาจจะดูไม่เข้าท่า หรือดูผิดพลาดเนี่ย กลับเป็นสังคมที่ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาได้ดีกว่า เพราะมันคือพื้นที่ปลอดภัยทางความคิดจริง ๆ
ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงโดยตรงเลยนะครับกับเรื่องเอ่อความคิดสร้างสรรค์หรือ creativity เพราะการสร้างสรรค์มันต้องการพื้นที่ให้ลองผิดลองถูก ให้ทดลองไอเดียใหม่ ๆ อยู่แล้ว
แน่นอนค่ะ เชื่อมโยงกันมาก ๆ และยังเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่อง New S Curve ในโลกยุคนี้ด้วยนะคะ
New S curve
ค่ะ คือแนวคิดที่ว่าในยุคปัจจุบันเนี้ย คนเราหรือแม้แต่ธุรกิจต้องปรับตัว ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ตลอดเวลา เหมือนต้องสร้าง S curve หรือช่วงการเติบโตใหม่ ๆ ให้ตัวเองอยู่เสมอ เพราะอายุขัยเรายืนยาวขึ้น เทคโนโลยีก็เปลี่ยนเร็วมาก เราอาจจะต้องเหมือนสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่หลายครั้งในชีวิตเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ การมี growth mindset จึงเป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะสำหรับการรับมือกับโลกแบบนี้
ฟังดูแล้วเอ่อการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยแหละ เช่นแบบลองเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้าน ลองฟังเพลงแนวใหม่ ๆ ที่ไม่คุ้นเคย หรือแม้แต่เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างลองเปลี่ยนตำแหน่งปุ่มบนคีย์บอร์ด ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการค่อยๆ ขยับ circuit breaker ทางความคิดได้เหมือนกันนะคะ เป็นไปได้มากเลยค่ะ
ค่อยๆ สร้าง growth mindset โดยไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ มันคือการฝึกสมองให้คุ้นเคยกับความไม่แน่นอนเล็กๆ น้อยๆ สุดท้ายนี้ก็อาจจะอยากชวนลองกลับไปคิดทบทวนดูนะคะว่า มีความเคยชินอะไรในชีวิตประจำวันของเราบ้าง ที่บางทีเราทำตามๆกันมา หรือทำไปโดยอัตโนมัติ โดยไม่เคยตั้งคำถามกับมันเลย ถ้าหากเราลองตั้งคำถาม หรือลองท้าทายความเคยชินนั้นดูสักครั้ง บางทีมันอาจจะเปิดประตูสู่การเรียนรู้การเติบโตในมุมที่เราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ
ครับ เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากครับ ให้กลับไปสำรวจความเคยชินของตัวเองดู